สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนค่ะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักนะคะ ครึ่งเดือนแรกของคุณนะ หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคมค่ะ ใครที่มีลัคนา ดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์ สถิตในราศีดังกล่าวดูควบคู่ได้เลยค่ะ ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยนะคะ แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีพิจิกที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทย มาดูช่องนี้แล้วใช่เช่นกันก็ยินดีต้อนรับนะคะ มาดูกัน ธาตุสุดท้าย <laughs> สำหรับรอบนี้คือธาตุน้ำ เพราะฉะนั้นคลิปวันนี้คือมีนกรกฎพิจิกอะเนาะ อ่ะ รอบหน้าจะมาอยู่อันดับที่เท่าไหร่ก็ไปลุ้นกันนะคะ ขอไพ่ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกค่ะ ไพ่พลังงานหลักความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาค่ะ หนึ่งถึงสิบห้า มีไพ่ไนท์ถือไม้เท้าเนาะ ไนท์ถือไม้เท้าเนี่ยมันเป็นลักษณะของคนที่มีความกระตือรือร้นแล้วการที่จะเข้าหา เหมือนมีอีกคนนึงพยายามที่จะเข้าหาอีกฝ่ายหนึ่ง หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่จริงจังก็ได้ เป็นความสัมพันธ์ที่มาล้อเล่นก็ได้ มาแล้วเดี๋ยวก็ไป มาแล้วเดี๋ยวก็ไป ไม่เคยอยู่ตรงนั้นนานนะคะ สถานการณ์แต่บอกได้อย่างหนึ่งมีความกระตือรือร้น สถานการณ์ในอดีตเป็นไงฮะ พิจิก The Magician นะ มีไพ่ควีนดาบ Justice แล้วก็ไพ่เด็กถือดาบ จากหน้าไพ่มีความรู้สึกเหมือน มีคนเรียกร้องความยุติธรรมให้ตัวเองประหนึ่งว่าคิดได้ ฉันคิดได้ว่าสิ่งที่ฉันอยู่ตรงนี้มันไม่ มันไม่แฟร์สำหรับฉันเลย ฉันควรที่จะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะ เป็นความยุติธรรมให้กับตัวเองได้ ในบางท่านเลือกที่จะออกมาจากความสัมพันธ์ไปเลย เลือกที่จะตัดขาด เลือกที่จะไม่ยุ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะ เพราะว่ารู้สึกว่าถึงอยู่ตรงนั้นก็คงไม่ได้เป็นตัวจริงอะ อยู่ตรงนั้นก็คง ก็คงไม่ได้ ไม่ได้สถานะอะไรเงี้ย สถานการณ์ปัจจุบันเป็นยังไงคะ พิจิก หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคม สามดาว เด็กถือไม้เท้า หนึ่งไม้เท้า แล้วก็ไพ่ The Empress ลักษณะความสัมพันธ์เนี่ย มันเป็น เรื่องราวที่คุณจะเจอแน่นอน คุณอาจจะเคยผ่านเหตุการณ์ความรักแย่ๆมา แต่ว่าถ้าตัวคุณเอง ไม่พยายามที่จะ ไม่อยาก ไม่อยาก เรียกว่ายังไงอะ มันเป็นช่วงจังหวะที่ตัวคุณเองอาจจะใช้วิธีการโพสต์ หรือแสดงออก หรือการเขียน หรืออะไรที่ บ่งบอกถึงการเริ่มต้นใหม่ แต่จริงๆรากฐานมันมาจากความอกหักในอดีตอะ คุณนึกออกปะ คือโพสต์ไปเหมือนแบบคิดได้ เหมือนออก move on ได้แล้ว มีคนใหม่แล้ว ดีแล้ว แต่จริงๆแล้ว มันคือมันยังเจ็บอยู่ แต่ว่ามันไม่รู้จะแสดงออกยังไง นอกจากแบบเหมือนไปหาแคปชั่นไปหาอะไรมาโพสต์หรืออะไรประมาณเนี้ย มันก็จะมีแบบการแสดงออกแนวๆนั้นนะคะ แต่หลักๆก็เพื่อให้รู้ว่าฉันอยู่ได้ ฉันอยู่ได้อะไรเงี้ย <coughs> ไหนดูซิ ขอไพ่หน่อยนะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก คุณอยู่บนความสัมพันธ์ที่อาจจะต่อสู้มาเป็นระยะเวลานานแล้วอะค่ะ บางคนมันมีการบล็อก มีการกั้น มันอาจจะเป็นการที่ เขากั้นคุณมาก่อนน่ะ คุณรอที่จะเข้าไปหาความสัมพันธ์นี้มาเป็นระยะเวลาเนิ่นนานละ แต่ว่ามันไม่ success สักทีจนตอนนี้หน้าไพ่เปลี่ยนมันเป็นลักษณะที่ คุณไม่กล้ากลับไปหาเขาทั้งๆที่จริงๆมันมีความคิดถึงอยู่ คนคนนี้มีความคิดถึงระหว่างคุณกับเขาผุดขึ้นมาเป็นห่วงๆ แต่ว่า มันยังไม่ ไม่ work สักที เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่อาจเปิดเผยได้ เราเชื่อเถอะว่ากลับไปก็ไม่ได้สถานะอะไร เป็นแบบนั้นนะคะ มีเรื่องโกหก มีเรื่องปิดบังกันอยู่ด้วย มีเรื่องของความที่ เข้าใจผิด กันอยู่ข้างหลัง แต่ว่ายังไม่ได้เคลียร์ อืม แล้วก็ มีคนหนึ่ง ค่อนข้างระมัดระวังตัวมาก กับการที่จะแบบแสดงออกว่าเวลานี้คุยกับใคร คบกับใคร อะไรอยู่แบบนี้ค่ะ ไม่ค่อยเปิดเผย ขอไพ่ให้พิจิกหน่อยค่ะ เขาล่ะรู้สึกยังไงกับคุณ <coughs> มีไพ่ Judgment นะคะ สองเหรียญ เขามีความรู้สึกว่าเดี๋ยวอีกสักพักอะ ความสัมพันธ์ระหว่างคนเขามันจะต้องได้มีโอกาสกลับมาเจอกันแน่ๆเลย เพราะเวลานี้เนี่ย มันเป็นอะไรที่ อะไรหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับตัวคุณมันวนเวียน ล้อมรอบตัวเขาเหมือนหลอกหลอน <laughs> แต่มันจับต้องไม่ได้สักทีอะ ไม่เข้าใจใช่ไหม มันกึ่งๆคล้ายๆเหมือนแบบคุณกับเขาอาจจะไม่ได้คุยกันโดยตรงแต่ เอ่อ อะไรบางอย่างวิถีชีวิตคุณความเป็นคุณหรือแม้แต่ชีวิตคุณที่เพื่อนคุณโพสต์แล้วแท็กคุณ คุณไม่ได้เป็นเพื่อนเขา แต่ เขาเป็นเพื่อนของเพื่อนคุณ อย่างเงี้ย มันก็เลยเห็นคุณไปด้วย อะไรประมาณเนี้ย เออ มันก็คือยังมองเห็นวิถีชีวิตของกันและกัน ทั้งๆที่ไม่ ไม่ได้คุยกันโดยตรง แต่ยังรู้ เป็นความสัมพันธ์ที่มันวนเวียนอยู่รอบๆ แต่จับต้องไม่ได้ ผูกพันไหม ผูกพันนะ อืม แล้วอยู่ในช่วงที่ก็เดาใจไม่ออกด้วย เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยเป็นคนที่แบบเข้าหาเขามามากๆอะไรเงี้ย แต่เวลานี้อาจจะไม่ค่อยละ อาจจะห่างแล้ว เพราะว่ามีความรู้สึกอยู่ตรงนั้นไปก็ไร้บอยเนาะ ทำอะไรไม่ได้ อยู่ได้แค่อาจจะมีความรู้สึกเหมือนแบบอยู่ไปก็อาจจะเป็นตัวสำรองแค่นั้น ไม่รู้วันไหนจะได้ผุดขึ้นมาเป็นตัวจริง ไม่รู้วันไหนจะได้ลงสนามบ้าง อะไรแบบเนี้ยนะคะ ขอไพ่แนวโน้มหน่อยค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย ระยะทางเนี่ยมันมาทำให้เรื่องของคุณเนี่ย มันยิ่งห่างกันไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามันไม่มีโอกาสได้เจอหน้ากันน่ะ คุณกับเขายังคงอยู่ในอยู่ใน stage ของการวนเวียนเป็นสิ่งแวดล้อมอยู่รอบๆนะ ได้แต่ส่องได้แต่มองกันไปวันๆ แต่ว่ามันไม่มีใครลุกขึ้นมาทำอะไรเลย จริงๆ ทั้งๆที่ใจอยากจะกระโจนเข้าไปหากัน แต่ว่าไม่ทำอะไรจ้ะ เขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางไหนอะคะ มีไพ่คิงถือเหรียญ มีไพ่คิงดาบ The Star ก็จริงๆแล้วเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ในเชิงคนรู้จักหรือรู้สึกดีต่อกันเบาๆแค่นั้น ไม่ต้องคาดหวัง เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ปรารถนาให้คาดหวังใดๆค่ะ ปล่อยไปตามโชคชะตา ปล่อยไปตามที่บุญและกรรมจะเป็นผู้ลิขิต ไม่อยากลุกขึ้นมาทำอะไรแล้ว เพราะรู้สึกว่าพอแล้วเหนื่อยแล้วโตขึ้นแล้วอะไรประมาณเนี้ย เขาคุยกับคนอื่นๆบ้างไหมคะ จริงๆแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขานะ มันไม่สามารถเคลียร์กันได้ทาง เขาเรียกว่าไง มันไม่สามารถเคลียร์กันได้ทางโทรศัพท์หรือโลกออนไลน์นะ มันต้องเจอหน้าเท่านั้นน่ะ อืม เก้าดาบ คิงถือไม้เท้า ไพ่สองไม้เท้า แล้วก็ไพ่ไฮโรแฟนต์ หลักๆคุยเรื่องงานนะคะ มีคนเข้าหาเขาเยอะ เพราะว่าเขาค่อนข้างทำหน้าที่ในการเป็นที่ปรึกษาได้ค่อนข้างดีอะค่ะ จริงๆปัญหาตัวเขาก็เยอะนะ แต่ว่าคนอาจจะคิดว่าเขาเป็นคนที่แบบเอาอยู่ในทุกๆเรื่องไง เก่งในทุกๆเรื่อง ให้ปัญหาทุกเรื่อง แต่ว่าในเรื่องตัวเองเขาเอาตัวไม่รอดเลยอะ เออ เบลอไปตั้งแต่เมื่อไหร่นี่ทุกคนขออภัย อ่ะ มีเกณฑ์จะได้ปรับความเข้าใจหรือพูดคุยกันไหมคะ คุณและเขาอะ คิงถ้วยนะ สี่ถ้วยนะ สี่ดาบ แล้วก็ไพ่แปดถ้วยอะ มันเหมือนมีคนแบบพยายามง้ออยู่ไกลๆ แต่ว่ามันไม่ได้ง้อแบบง้อคุณโดยตรงอะ อืม แต่คือง้อแล้วนะ อาจจะมีกดไลค์บ้าง คุยกับคนในครอบครัวคุณบ้างอะไรบ้าง แต่ว่ามันมีคนหนึ่งมีความรู้สึกว่า ถ้าไม่ได้ direct มา มันก็ไม่เพียงพอที่จะดึง ดึงการเดินจากไปให้กลับมาได้อะ ประมาณนั้นนะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณไหมคะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก The Empress เนาะ ไพ่เจ็ดเหรียญเนาะ ไพ่สี่ไม้เท้า แล้วไพ่ควีนถือไม้เท้า จากหน้าไพ่ไพ่บอกว่า ไม่เข้าใจว่าทำไมระยะเวลา ตอนนั้นถึงตอนนี้มันฟูมฟักให้ตัวคุณกลายเป็นคนที่ดีขึ้นเก่งขึ้นเรื่อยๆ คุณไม่ได้เป็นคนที่ born to be นะ แต่คุณเป็นคนที่ try to be ในการที่จะเป็นคนที่ดีขึ้นเรื่อยๆ สวยหล่อขึ้นเรื่อยๆ มีความสามารถและประสบความสำเร็จขึ้นเรื่อยๆ มันน่าอัศจรรย์ที่คุณทำได้ แล้ว คนแบบนี้แหละที่เขาอยากได้ เป็นคู่ นั่นคือสิ่งที่เขาอยากจะบอก แต่เขาคงไม่บอก พี่มองว่าอย่างนั้น อืม เพราะตัวคุณเองก็ไม่ได้อยาก อาจจะไม่ได้อยากที่จะอยู่รอฟังตรงนั้นแล้วก็ได้อะนะ อืม ไหนดูซิไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มจ๊ะ Lovers Queen เหรียญ สามไม้เท้า และไพ่ Emperor หน้าไพ่บอกว่าเนี่ยแหละ ความนิ่ง ความรัก ความอยากดูแลตัวเอง การอยู่ได้ที่ตัวเองโดยที่ไม่ได้ ไม่ได้สนใจ ไม่ได้พึ่งใคร แล้วโฟกัสอยู่แต่เรื่องงานเรื่องเงิน หรือเรื่องในการทำให้ชีวิตตัวเองมีความสุข ชีวิตตัวเองดีขึ้นมันเป็นเสน่ห์จนอยากจะมีคนมาคอมมิตเมนต์น่ะ อยากมีคนมาดูแล มันเป็นตัวบ่งบอกนะว่าวุฒิภาวะของคุณเหมาะสมแก่การที่จะถูก อัญเชิญไปเป็นคู่ชีวิตได้แล้วอะ มันเป็นลักษณะแบบนั้น นะคะ ถึงว่าทำไมเป็นไพ่ไนท์ถือไม้เท้า อืม อยู่ในจุดที่ อยากจะมีคนเชิญไปเป็นคู่ชีวิตนี่เองเนาะ อ่ะ มาดูกันค่ะ ไพ่อยากแนะนำอะไรเพิ่มเติม จากหน้าไพ่แล้วนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันยังไม่จบนะ ในบางท่านมันคือความสัมพันธ์ที่มันไม่ต้องเดินทางไปถึงไหนแล้วแหละ มันอาจจะได้ลงเอยที่คนคนนี้ แต่มันเป็นลักษณะการลงเอยที่ ไม่ใช่การ wedding อาจจะไม่ได้มีพิธีแต่งงาน อาจจะไม่ได้ แต่ว่ามันก็จะไม่ใช่ลักษณะของการฆ่าตัวตายนะว่า เพราะมันเป็นความสัมพันธ์ที่เรากับเขาสามารถเป็นเพื่อนและเป็นคู่กัลยาณมิตรไปได้ในช่วงนี้ อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นน่ะ มันอาจจะยังไม่ถึงช่วงเวลาที่คุณกับเขาจะได้ลงเอย คนที่เขามา ถึงในช่วงชีวิตที่มาเจอกันในชาติเนี้ย แล้วมาแต่งงานกันได้ชีวิตคู่กันได้คือคนที่ทำบุพกรรมมาร่วมกัน อยากลงเอยก็ต้องทำบุพกรรมให้ดีค่ะ ไม่ใช่ทำบาปนะ ทำบุญด้วยกัน แล้วพอได้มาเจอกันมันจะได้แบบ ดึงดูด แล้วก็อยู่ด้วยกันแล้วเป็นคู่บุญคู่บารมี เพราะหน้าไพ่เนี่ยก็บ่งบอกชัดเจน นะคะ ว่าถ้าคุณได้มีอย่ากลัวในการเริ่มต้นในการเดินทาง เพราะทุกๆอย่างเนี่ยเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งแล้วมันก็จะได้ลงเอย ซึ่งในบางท่านความสัมพันธ์ที่ดีเมื่อถึงจุดที่บุญอิ่มตัวมากพอ ทั้งคุณและเขาศีลเสมอแล้วเจอกันเนี่ยมันคือเรื่องจริง ก็จะได้มีโอกาสมีคอมมิตเมนต์ มีหลักมีฐานมีบ้านเป็นของตัวเอง มีคู่ชีวิตเป็นของตัวเองไพ่ริงด้วย ได้ commitment ด้วยในบางท่านนะคะ แต่ณ เวลานี้อาจจะยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะแต่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันไม่จบหรอกวันใดวันหนึ่งมันยังได้กลับมาบรรจบกันอยู่ดี ถ้าคู่กรณีของคุณ ยังมีชีวิตอยู่ อือฮึเนาะก็จบไปแล้วนะคะกับดวงความรักของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะ ขอบคุณสำหรับการกด subscribe กดไลค์ คอมเมนต์ อย่าลืมกดกระดิ่ง พี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครเนาะ รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวนะคะ มุมบนขวามือ แอดไลน์มาค่ะเดี๋ยวดูให้ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ